สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผม The Oneneung Channel นะครับแล้ววันนี้เราจะมารีวิวจอยเกมกันนะครับสำหรับจอยเกมตัวนี้เลยอาจจะยังเห็นไม่ชัดนะครับจอยเกมตัวนี้นะครับ ไม่เหมือนกับจอยเกมทั่วไปนะครับบางคนอาจจะเคยเห็นจอยเกมมาเยอะนะครับสำหรับไม่ว่าจะเป็น iPega หรือว่าเป็นจอยเกมรุ่นต่างๆยี่ห้อต่างๆนะครับซึ่งความสามารถก็จะต่างกันไปนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมคิดว่ามันเจ๋งมากนะครับสำหรับ เล่นกับทุกอุปกรณ์นะครับเอาอีกแล้ว <laughs> ทุกอุปกรณ์ก็คือว่าเล่นกับ Android นะครับแล้วก็ iOS นะครับตัวนี้มันพิเศษยังไงก็คือว่า เอาง่ายๆว่าดีไซน์ดูดีนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับของแถมที่แถมมาให้ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ และเกมที่สามารถเล่นได้นะครับบอกตรงนี้เลยว่ามันสามารถเล่นได้ทุกเกมเลยนะครับที่มีอยู่บนมือถือนะครับสำหรับ Android เท่านั้นนะ Android แต่เดี๋ยวเพิ่งเอะใจไปกับสำหรับ iOS นะครับ iOS นะครับก็จะมีเกมที่เล่นของมันได้เยอะพอสมควรนะครับประมาณสัก50 เกมได้ประมาณนั้นนะครับก็คือว่าเป็นเกมของ บริษัทที่ผลิตเกมนี้เลยนะครับก็จะมีแอปพลิเคชันที่สำหรับเกมนี้และเกมที่ว่านั้นก็เป็นเกมที่เจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะครับถ้ากำลังฮิตอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นแนว เกม Moba นะครับหรือว่า ROV อย่างนี้นะครับเล่นสบายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันละกันครับสำหรับจอยเกมตัวนี้นะครับว่ามันดีและเจ๋งยังไงนะครับ เย้เอาละครับก็นี่คือหน้าตาของจอยเกมตัวนี้นะครับผมต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับกล่องผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับซึ่งผมหาไม่เจอนะครับว่าเอาไปทิ้งไหนแล้วเพราะว่าตัวนี้ที่ผมมารีวิวเพราะว่าผมได้ลองใช้งานดูแล้วนะครับแล้วก็มันโอเคมากเลยนะครับสำหรับการเล่นเกมนะครับก็จอยลักษณะเป็นแบบนี้เลยที่ดีไซน์เป็นทรงแบบนี้นะครับก็เป็นแบบว่าของบริษัทนี้เลยนะครับเรียกว่ายังไงเนี่ยเป็นค่ายดีกว่าเป็นค่ายเกมนะครับสำหรับ Wee นะครับ WEE นะน่าจะอ่านว่า Wee นะครับน่าจะเป็นของฮ่องกงสิงคโปร์หรือจีนนี่นะครับผมจำไม่ได้นะครับก็อุปกรณ์มีแค่นี้นะครับมีจอยเกม1ตัวนะครับแล้วก็ USB เอาไว้ชาร์จนะครับและตัวนี้เป็นแฟลชไดรฟ์ที่เอาไว้สำหรับติดตั้งไฟล์ต่างๆนะครับลงใน Android นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาอธิบายอีกทีนะครับผมจะมารีวิวให้สั้นๆนะครับไม่ให้ยุ่งยากไม่ให้เยอะเกินไปนะครับเอาละครับมาเริ่มกับ iPhone ก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่เราจะเล่นเกมของบน iPhone นะครับเราก็แค่สแกน QR code ที่เขาให้มานะครับ พอสแกนเสร็จมันจะบอกว่าให้เราเปิดไปที่เว็บไซต์ของเขานะครับ มันก็จะขึ้นเว็บไซต์แบบนี้มานะครับ มันก็จะมีไฟล์ให้เราดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมีของ Android นะครับ แล้วก็ iOS นะครับ ซึ่งโหลดติดตั้งอะไรไม่ยากนะครับ แค่กดเข้าไป มันก็เด้งขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดนะครับ โอเค เราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยแล้วกันนะสำหรับ Android ผมก็โหลดมาเรียบร้อยนะครับ iOS ผมก็โหลดมาเรียบร้อยแล้ว พอเราโหลดมาเรียบร้อยแล้วครับ เราจะได้แอปพลิเคชันของเขานะครับ แอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้เลย นี่คือเกมของ iOS นะครับที่เขาให้มานะครับสำหรับผลิตภัณฑ์นี้เป็นเกมที่เขาจัดมาให้เรา อันดับแรกก็คือนี่มีเกมพวก Moba นะครับของจีนนะครับ แต่ว่าจะติดนิดนึงที่มันเป็นภาษาจีนนะครับ Moba นะ ROV ก็มีนะครับ แล้วก็เกม ยุคก่อนๆไม่ว่าจะเป็นเกม Boy Advance เกมอะไรอย่างนี้นะครับ ให้เราโหลดมานะครับ โหลดไม่ยากเหมือนกันนะครับ เพียงแค่กดเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกดาวน์โหลดก็สามารถโหลดได้เลยนะครับ ติดตั้งให้ทันที ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก เดี๋ยวเราไปลองเชื่อมต่อและลองเล่นกันดูเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ เพียงแค่เรานะครับ เปิดสวิตช์ข้างๆตัวนี้นะครับ ไฟเขียวก็จะขึ้นนะครับ แล้วเราก็กดปุ่ม ตัวนี้เลย จะมีโลโก้ของเขาอยู่ กดค้างนะครับ ประมาณ 5 วินาทีครับ ไฟสีฟ้าก็จะกระพริบแบบนี้นะครับ ให้เราไปที่โทรศัพท์ของเรานะครับ ไปที่ ตั้งค่านะครับ แล้วก็บลูทูธ เปิดบลูทูธครับ มันก็จะเจอคำว่านี่นะฮะฟรี อ่านไม่ออกนะฟรีซีวี อะไรสักอย่างหนึ่งนะ <laughs> พอเราเจอแล้วก็เชื่อมต่อครับ มันจะขึ้นคำมาว่าจับคู่ครับ มันบอกให้จับคู่ โอเค จับคู่ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จครับ และข้อดีของจอยนี้ก็คือ มันหนีบแบบนี้เลย ง่ายๆ เป็นไงครับ ทรง เล็กกระทัดรัดนะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปนะครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์ที่มีหน้าจอ 5 นิ้วก็จะพอดีนะครับ ถ้าเป็น Android อย่างนี้ Android ผมจอ 5 นิ้วใช่ไหมครับ เสียบเข้าไป เห <laughs> มือนเครื่องเกมเครื่องหนึ่งเลยนะครับ พอดีเป๊ะเลยนะครับ สวยงามนะครับ จอ 5 นิ้ว หลังจากที่เราเชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เข้าเล่นได้เลยนะครับ เราเข้าเล่นในเกมที่เขาโหลดมาให้ครับ เมื่อกี้ผมโหลดเกมนี้ลองเข้าไปเล่นดูนะครับ เกมนี้คล้ายๆกับ ROV เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูแล้วกันนะครับ ลอง ซ้อม โอเค ซึ่งเราสามารถนะครับเซตปุ่มได้นะครับ แล้วกด Start กับ Select พร้อมกันนะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างข้างๆอย่างนี้มานะครับ แล้วกดตั้งค่าครับ ทีนี้เราก็สามารถเซตปุ่มได้แล้วนะครับ ให้ดู ปุ่ม R แล้วก็เลื่อนไปเซตได้นะครับ นี่ผมเซตไว้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเล่นแล้วจะเป็นยังไง โอเค นี่อนาล็อกนะครับ เดินได้สบายนะครับ เก็บของนะครับ เก็บ skill นะครับ แล้วก็การใช้ skill สามารถเลื่อนแบบนี้ได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ A ยิง ก็สำหรับของ iOS นะครับ ก็จะมีเกมสำหรับที่เขาเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเยอะมากบอกจริงๆนะ ถึงจะเป็นภาษาจีนนะครับ ก็ เล่นได้สนุกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งของ Android บ้างละกันนะครับ สำหรับ Android นะครับ ก็ต้องเปิดเครื่องใหม่เช่นกันนะครับ เราต้องปิดบลูทูธอันเก่าก่อนนะครับ แล้วก็ทำการกดปุ่ม Home ค้างนะครับ มันก็จะกระพริบแบบนี้นะครับ เราก็เข้าไปที่ตั้งค่าของ Android นะครับ เราก็จะเจอชื่อเดิมนะครับ เราก็เชื่อมต่อนะครับ มาเสร็จแล้วเราก็เข้า เอาเสียบได้เลยนะครับ เราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันที่เราโหลดมานะครับ ที่เขาเตรียมไว้ให้นะครับ พอเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยสำหรับ Android ก็จะมีเมนูสวยๆแบบนี้นะครับ เมนูให้เลือกเกมนะครับ และที่บอกว่าเล่นได้ทุกเกมมันจริงๆนะครับ เราสามารถเข้าไปเลือก ตรงเมนูนี้นะครับ เราเข้าไปเลือกเกมที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ ที่เราโหลดมาจาก Play Store นะครับ แล้วเราก็แอดเข้ามานะครับ ก็คือเพิ่มเกมนั้นเข้ามาอยู่ในนี้นะครับ แล้วมันก็สามารถเซตปุ่มอะไรต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวของอันนี้เดี๋ยวผม ทดสอบอะไรดีเอ่ย เดี๋ยวเกมนี้ผมลองทดสอบบางเกมเราไม่ต้องเซตปุ่มอะไรนะฮะ เราก็ สามารถเล่นได้เลย บางเกมก็ต้องเซตนะครับ ตามที่เขากำหนดไว้นะครับ เดี๋ยวมาลองเล่นเกม FPS กันบ้างนะครับสำหรับ Android นะครับ เชื่อมต่อไม่ยากเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ผมก็กำลังจะคิดว่าจะเอามาขายที่เพจนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่เพจนะครับ รู้สึกว่าเกมนี้จะไม่ต้องเซตนะครับ เพราะว่าเขาจะเซตมาให้แล้วนะครับ เราสามารถเลื่อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกัน เกมอะไรเอ่ย ก็เป็นเกมแนว shooting นะครับ ยิงนะครับ ก็ น่าจะเหมาะมือมากสำหรับ ว้าว โอเค ลื่นมากนะครับสำหรับ โอ้ เกมนี้นะจะเป็นแนวเหมือน Doom นะครับ ก็ FPS แบบเคลื่อนที่เร็วๆแบบนี้นะครับ โอ้ ลื่นมากบอกเลยว่าจอยเกมนี้ตอบสนองกับการ ที่เรากดมากนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองเข้ามาถามที่เพจได้นะครับ การกดการเล่นนะครับ ก็ถือว่ากดเร็วมากนะครับ ก็เลื่อนยังไง ก็ได้อย่างนั้นเลยนะ ถือว่าเร็วครับใช้ได้เลยนะสำหรับ iOS นะครับ ก็ทางบริษัทของเกมนี้เขาก็จะมี ทางบริษัทที่เขาสร้างเกมสร้างจอยเกมตัวนี้นะครับเขาจะมีเกมมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับเขาจะมีเกมใหม่ๆ มาให้เราดาวน์โหลดนะครับ ส่วน Android ก็ไม่ต้องพูดถึงเลย มันก็สามารถเล่นได้ทุกเกมเลยนะครับ ก็ลองเข้ามาสอบถามที่เพจได้นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ แต่ว่าจะเป็นสินค้า Pre-order นะครับ ไม่นานนะครับ สั่งสักประมาณสัก10วันถึงจะได้ของนะครับ เป็นไงบ้างครับกับตัวจอยตัวนี้นะครับ ผมก็จะรีวิวเร็วๆนิดนึงนะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับ ก็สามารถลองตัดสินใจนะครับ แล้วก็ลองมาสั่งที่ผมได้นะครับ ก็อาจจะมีขายในเพจนะครับ ถ้าใครสนใจ pre-order ไว้เลยนะครับ เรามาสรุปข้อดีข้อเสียนะครับสำหรับจอยตัวนี้นะครับ ข้อดีก็คือมันสามารถเล่นได้ทุกเกมนะครับสำหรับบน Android นะครับ และข้อเสียก็คือแค่ iOS เท่านั้นนะที่มันมีเกมจำกัดนะครับ ก็ประมาณสัก 50 เกมก็ถือว่าเยอะนะครับ สามารถเล่น ROV ได้ด้วยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้วันหนึ่ง Channel ด้วยกันนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามที่เพจด้วยนะครับ บ๊ายบาย